บทที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ หลังอาหารกลางวันเมื่อครอบครัวไอโตะและฮีอี้อิงซิ่วยังคงบินอยู่เหนือมหาสมุทรภรรยาลูกสาวและลูกสะใภ้ของลี่ยาลินก็ลงจอดที่สนามบิน เจ เอฟ เค ในนิวยอร์ก เฮลิคอปเตอร์ของอันเจียรออยู่ที่สนามบินเป็นเวลานานภายใต้การประสานงานของอันเจียเครื่องบินที่ควรจะหยุดที่สะพานได้เปลี่ยนเป็นที่นั่งระยะไกลชั่วคราวเมื่อทั้งสามลงจากเครื่องบินพวกเขาก็ตรงไป ถ่ายโดยเจ้าหน้าที่อันเจียที่รออยู่ด้านล่างเฮลิคอปเตอร์ในระยะไกล ในเวลานี้ลี่ยาลินรู้สึกประหม่ามากในอาคารอันแบงบิลดิ้งเขายังคงเดินต่อไปและถูมือของเขา เขาเคยฝึกวาทศิลป์ที่เฟเค็กซินมอบให้เขาเพราะกลัวว่าเขาจะพูดอะไรผิดเมื่อเขาพบกันในภายหลัง เมื่อเห็นว่าเขาประหม่ามากเฟยเค็กซินจึงกล่าวว่าสารวัตรหลี่อย่ากังวลมากนักหากเจ้าประหม่าเกินไปชั่วขณะหนึ่งและไม่สามารถแสดงออกได้ดีข้าจะอธิบายให้ภรรยาฟังได้ อันชงชิวก็เห็นด้วยและกล่าวว่าใช่ถ้าคุณรู้สึกว่าปากของคุณไม่ถูกต้องก็พูดให้น้อยลงอย่าพูดเลยให้นางสาวเฟยพูดแทนคุณคำพูดของคุณหญิงเฟยสมบูรณ์แบบอยู่แล้วตราบใดที่คุณไม่พูดอย่าให้เสีย วันนี้มันจะผ่านไปอย่างแน่นอน ลี่ยาลินพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่ามองไปที่เฟเค็กซินอย่างซาบซึ้งและกล่าวว่าแล้วเมื่อพวกเขามาทีหลังฉันจะขอความช่วยเหลือจากคุณเฟเพิ่มเติม สิบนาทีต่อมา เฮลิคอปเตอร์ลงจอดบนหลังคาและแอนชงกิอูไปทักทายเขาด้วยตนเอง เมื่อเชนจุนมี่เห็นแอนชงกิอูเธอแทบรอไม่ไหวที่จะถามอย่างประหม่าชงกิอูคุณมีเบาะแสเกี่ยวกับลี่ผู้เฒ่าของเราหรือไม่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า อันชงกิอูพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มว่าพี่สะใภ้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับโอลี่ไม่ต้องกังวลเข้าไปข้างในและพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะ เชนจุนมี่ไม่กล้าที่จะผ่อนคลายดังนั้นเธอจึงเดินตามและถามว่าชงกิอูบอกความจริงกับฉันคุณแน่ใจได้ไหมว่า แอล เอ โอ ลี่ยังมีชีวิตอยู่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจริงบอกฉันความจริงฉันทนได้แต่อย่าอย่าปิดบังฉันเลย บอกให้รู้เร็วกว่านี้ดีกว่าอันฉงชิวกล่าวอย่างหนักแน่นว่าพี่สะใภ้ขอคุยเรื่องไร้สาระกับแม่เธอเรื่องใหญ่ได้ไหมหลี่สบายดีจริงๆเหตุผลที่ฉันไม่สามารถติดต่อเขาได้ในทุกวันนี้ก็เพราะมีเหตุฉุกเฉินดังนั้น เขาไม่ได้รำคาญที่จะรายงานคุณผู้หญิงสองคน เมื่อเฉินจุนเหมยได้ยินเรื่องนี้หัวใจของนางส่วนใหญ่ก็สงบลงแต่ความโกรธของนางก็เพิ่มขึ้นในทันที เธอพูดอย่างรำคาญทันที อะไรคือความแตกต่างระหว่างลี่ยาลินกับไอ้สารเลวเหตุฉุกเฉินประเภทใดที่ทำให้คุณวิตกกังวลจนไม่มีเวลาพูดอะไรเลยแม้ว่าคุณจะส่งเสียงสามวินาทีในวีแชทก็ตามบอกว่าเธอมีเรื่องต้องทำอย่าเลย เราไม่ควรกังวลขนาดนั้นเขาไม่รู้เหรอว่าลูกสาวของเธอยังท้องอยู่ อันฉงชิวถอนหายใจและปลอบโยนอย่างรวดเร็ว พี่สะใภ้เรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อนเจ้าอย่าโทษเหลาหลี่เข้าไปคุยกันเถอะเข้าไปคุย เฉินจุนเหมยไม่ทราบเหตุผลและหัวใจของเธอก็ยากที่จะสงบลง เธอรักหลี่ย่าลินจริงๆแต่สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคือทัศนคติของเขาที่ว่าเขาไม่สนใจทุกอย่างและไม่รู้จักญาติทั้งหกของเขา ในฐานะภรรยาสิ่งที่เธอต้องการไม่ใช่แค่สามีที่สามารถหาเงินเลี้ยงครอบครัวได้แต่ยังต้องมีคู่ชีวิตและจิตวิญญาณด้วย และเธอก็รู้ด้วยว่าความต้องการของลูกสาวที่มีต่อพ่อนั้นไม่ง่ายเหมือนการแก้ปัญหาค่าครองชีพและค่าเล่าเรียนแต่ให้พาเธอไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และปล่อยให้ลูกๆของเธอรู้สึกถึงความรักของพ่อให้มากที่สุดแต่ลี่ยาลินได้เปลี่ยนตัวเองจากหุ้นส่วนของครอบครัวนี้ไปเป็นนักลงทุนเทวดาของครอบครัวนี้ นักลงทุนเทวดาคืออะไร บทที่ สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า นั่นเป็นเพียงการลงทุนไม่ใช่การดำเนินงาน ยังไงก็ได้เงินเข้าอยู่แล้ว จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบมีเยอะแยะที่นี่บอกได้นะว่าไม่มีเงิน แต่ถ้าไม่เป็นไรก็อย่ามากวนนะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เชนจูนมี่เป็นคนที่ยอมรับไม่ได้และสิ้นหวังที่สุด อย่างไรก็ตามเมื่อเธอได้ยินแอนชงกิอูพูดว่าลี่ยาลินหายไปหลายวันเนื่องจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เธอร้องไห้ออกมาและอดไม่ได้ที่จะพูดกับแอนชงกิอูว่าชงกิอูให้ฉันบอกคุณบางอย่างถ้าฉัน อย่าขุดคุ้ยหัวใจของฉันเลยถ้าฉันไม่มีความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวกับไอ้แก่ลี่ยาลินฉันคงฟ้องหย่ากับศาลในเรื่องการพรากจากกันโดยพฤตินัย อย่างไรก็ตามมันง่ายที่จะหย่าในสหรัฐอเมริกา เราแยกทางกันโดยพฤตินัยมาหลายปีแล้ว การหย่าในรัฐใดๆนั้นง่าย ขณะที่เธอพูดเธอหยิบผ้าเช็ดหน้าเป่าจมูกแล้วพูดด้วยความสิ้นหวังว่าลืมไปเถอะฉันจะไม่ทรมานตัวเองอีกต่อไปตราบใดที่ฉันแน่ใจว่าเขายังมีชีวิตอยู่ฉันจะหย่ากับเขาในการแต่งงานครั้งนี้ ฉันจะกลับไปที่ฮูสตันฟ้องหย่าทันทีทำตามขั้นตอนการหย่าที่เข้าใจง่ายและพยายามแก้ปัญหาภายในหนึ่งสัปดาห์เขียนคำสามคำย้อนกลับโดยไม่ทิ้งฉันเฉินจุนเหมย ขณะเชิญเธอเข้าไปในลิฟต์แอนชงกิอูก็เกลี้ยกล่อมเธอด้วยรอยยิ้ม พี่สะใภ้ฉันเข้าใจอารมณ์ของคุณดีแต่เธอต้องไม่หุนหันพลันแล่นบางทีลาวหลี่อาจมีเจตนาดีเป็นของตัวเองคุณคือเขาฉันรู้ไหมในใจฉันมีแค่สองอย่างหนึ่งคืองานอีกอันคือครอบครัวแต่นานๆที่เขาจริงจังกับงานไปหน่อยเซินออกไปไม่ได้คุณต้องเข้าใจมากกว่านี้น้องสะใภ้คนนี้ คุณเข้าใจไหมเฉินจุนเหมยร้องไห้และพูดว่าคุณอยากให้ฉันเข้าใจเขาแบบนี้ได้ยังไงเมื่อกี้คุณบอกว่าเขามีสองอย่างในใจให้ฉันบอกคุณว่าคุณคิดผิดเขามีสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวว่าจะไขคดีหรือไขคดี รู้ไหมเขาใช้เวลากับฆาตกรมากกว่าที่อยู่กับฉันเขาได้ทุ่มเทความพยายามให้กับลูกศิษย์มากกว่าที่เขาทุ่มเทให้กับลูกสาวของเขาเสียอีก เธอบอกให้ฉันเข้าใจเขาฉันเคยกัดฟันเข้าใจเขาเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้ว แต่ครั้งนี้เขามาไกลเกินไปแล้วเขาเพิกเฉยต่อการตั้งครรภ์ของลูกสาวไม่เป็นไรที่จะเพิกเฉยและเขาก็เล่นกับโลกใบนี้มีพ่อแบบนี้ในโลกไหมขณะที่เขากำลังพูดอยู่ประตูลิฟต์ก็เปิดออก เชนจุนมี่พูดไม่พอเธอสะอื้นให้เขาไม่ดีเท่าพ่อแม่สะใภ้ของลูกสาวฉันพวกเขาได้ยินมาว่าลูกสะใภ้ของเขาตั้งครรภ์และบินไปจีนมาจนสุดทางเพื่อไปพบเขาคุณพูดในสิ่งที่เขาทำมันเป็นเรื่องของมนุษย์เหรอ ทันทีที่เขาพูดจบลูกสาวข้างๆเขาก็อุทานขึ้นทันทีว่าพ่อเมื่อเชนจูนมี่ได้ยินสิ่งนี้เธอก็เงยหน้าขึ้นทันทีและพบว่าลี่ยาลินยืนอยู่ที่ทางเข้าลิฟต์ ในเวลานี้ลี่ยาลินดูละอายใจและพูดด้วยดวงตาสีแดงว่าจุนเหมยฉันขอโทษฉันทำให้คุณต้องกังวล เฉินจุนเหมยอึ้งไปครู่หนึ่งจากนั้นเธอก็กลับมามีสติอีกครั้งเธอก้าวออกจากลิฟต์แล้วตบหลี่ย่าหลินเธอสาปแช่งอย่างบ้าคลั่งหลี่ย่าหลินเจ้ามันบ้า ลี่ยาลินถูกตบและนอกจากรอยนิ้วมือห้านิ้วสีแดงสดบนใบหน้าของเขาแล้ว เขายังรู้สึกละอายใจอีกเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงรีบพูดว่า ฉันขอโทษนะจุนเหมย ฉัน เชนจูนมี่ขัดจังหวะเขาโดยตรงและพูดอย่างโกรธเคือง อย่าบอกเรื่องไร้สาระเช่นนี้ลี่ยาลินคุณลืมตาและมองมาที่ฉันฉันก็มีการศึกษาสูงและตอนนี้คุณกำลังทำให้ฉันเป็นคนฉลาดฉันอดทนและอดทนเธอมาหลายปีแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆทนไม่ไหวแล้วในเมื่อนายไม่เป็นไร เราจะเลิกถ่วงเวลากันอีกในอนาคตเธอกับฉันจะไปฮุสตันและเราจะแต่งงานกันอย่างมีความสุขอย่าร้างคุณชอบทำอะไรหลังจากการหย่าร้างนานแค่ไหนที่คุณจะหายไปฉันเฉินจุนเหมยไม่สนใจแล้ว